สวัสดีครับทุกคน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์วิทยาลัยเกษตรชัยนาทนะฮะ ถ้าเกิดคุณอยากรู้ตามผมมานะ อันนี้คือที่ อันนี้นะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดู อันนี้คือสระนะครับ สระนี้ก็มีปลาอยู่ ปลาเยอะด้วย แต่ประยุทธ์ไม่มี เฮ้ย ตลกจังเลย
<laughs>
มา นี่ครับ คนที่เดินอยู่ข้างหน้าผมนี่คือรุ่นพี่รุ่นน้องนะฮะ คนที่สะพายกระเป๋าสีแดง คนนั้นคือเพื่อนผม เพื่อนผมเขาอกหักจากผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ผมไม่เคยเอ่ยนามนะฮะ น่ะ คนที่ใส่สะพายกระเป๋าสีน้ำตาล รุ่นพี่ผม เขามีแฟนชื่อนางขี้งอนนะ แต่เรื่องนี้เบาๆ เดี๋ยวเขารู้ เดี๋ยวเขารู้ เรื่องนี้เราไม่ค่อยจะพูดกันนะ แล้วก็ รุ่นพี่ รุ่นพี่คิดยังไงกับวิทยาลัยนี้ครับ รุ่นพี่คิดว่าเรามาเรียนที่นี่ รุ่นพี่ได้อะไรครับ นี่เนี่ย
นพาทัวร์เลยนะให้จ่าลี่ครับ
ไม่ คือผมก็อยากจะรู้ความคิดเห็นจากรุ่นพี่ครับ รุ่นพี่คิดว่าไงครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนกลับหอนะครับ นั่น ที่เพื่อนผมถ่ายเมื่อกี้นี่คือเป็นหมาของอาจารย์นะ เฮ้ยเพื่อน
อยู่ดิ
เออ my friend my friend you stop แป๊บนึงเพื่อน you stop แป๊บนึง เฮ้ย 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 come on come on ไอ้ เฮ้ย ก็นี่ไง ก็เนี่ยจะสัมภาษณ์อะไร คือคุณคิดยังไงกับเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ครับ ที่
ผมไม่รู้ ผมไม่รู้เหมือนกันไง
อ๋อ เขาไม่รู้นะ เขาไม่ใช่ คือที่เขาตอบว่าเขาไม่รู้เพราะสมองเขาเบลอนะ เพราะเขาโดนคนนั้นหักอก อกหัก เฮ้ย
มีคนนั้นนี่
ก็คนนี้ก็ยังเล่นกับผมนะ แต่อีกสองคนนี่
มึงไปเรียกพลธวัฒน์
พลธวัฒน์ พลธวัฒน์
เฮ้ย เฮ้ย
พลธวัฒน์ ชากิรี ว่าปืนอะไรเนี่ย
ว่าต้นลงพลธวัฒน์ใช่ป่ะแม่
อ๋อ
เพื่อนผมนะครับ เพื่อนผมคนนี้เขาเป็นคนที่ชวนผมถ่ายคลิปนะ แต่พอดีว่าผมไม่ว่างครับ ผมไม่ว่างก็เขาก็เลยงอนผม แต่เดี๋ยวคืนนี้ผมต้องไป
ต้องงอนมึง
เดี๋ยวคืนนี้ผมต้องไปจัดแมตช์กระชับมิตรกับเพื่อนผมสักหน่อย
โอ้โห ไอ้เหี้ย ใส่เหลืองเหรอวะ
คือ
เอา จบปิดคลิป ปิดคลิปเลย
อ๋อ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีคลิปอะไรดีๆ ถ้าเกิดว่าเราคิดอะไร คอนเทนต์อะไรที่มันดีๆ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ